วันนี้ผมจะมารีวิวแผนของนารับรังนิก ที่เน้น chip and run ก่อนไปดูในเกม ก็ไปดูรายละเอียดของโค้ชกันก่อน ไปดูกันเลย สวัสดีนะครับ สวัสดีมิตรแฟนคลับบังอยู่ทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโค้ชนะครับ เขาคนนั้นก็คือนายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ หรือว่าผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนปัจจุบันนะครับเขาก็คือราฟรังนิกนะครับ ผมเป็นเอ่อค่อนข้างชอบนะครับราฟรังนิกนี้คือแบบว่า ในชีวิตจริงนะครับ คือแบบเขาเป็นคนเด็ดขาดอ่ะเขาเหมือนร่างทรงของแบบเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอ่ะ ผมชอบมากเลยทุกคน ไปดูรายละเอียดกันเลยนะทุกคน เขาก็นี่นะครับ เป็นผู้จัดการทีมแมนยูนะครับ สไตล์แผนก็ สี่ สอง สอง นะ ทั้ง offensive และ defensive นะครับก็เป็นชาวเยอรมันนะครับ เป็นต้นแบบของเจเกนเปสซิ่งนะครับ ก็เป็นสไตล์ possession game ต่อบอลสั้นนะครับ ก็แผนนี้นะเป็นแผนที่ต่อบอลดีมากนะครับ แต่ว่า ไม่ใช่แบบว่าเน้นต่อบอลที่ one two นะทุกคน มันเน้น เอ เอ็ม เอฟ เป็นหลักนะทุกคน แผนนี้ถ้าเคยแบบ run and chip เป็นนะทุกคน ผมบอกเลยโคตรโหด สมมุติว่า บอลอยู่ที่ลูมิเก้ลูมิเก้ก็ฝากมาที่เบคแฮมแล้วก็ลูมิเก้วิ่งนำทางไปใช่ไหมครับ แล้วก็เบคแฮมนี้ก็ชิปไปเลยหรือว่าแทงยาวๆนะมันจะหลุดง่ายมากนะทุกคน ก็เดี๋ยวก่อนไปดู ในเกมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ และก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ไปที่หน้าจับคู่กันเลยทุกคน ก็ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจับคู่กันแล้วนะครับ ก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองแล้วผมตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะทุกคน โอเคจับติดแล้ว จะเจอใครวะ อุ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดก็ แรงกำลังดีนะทุกคนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับ โอ้โหตัวฟิตฟิตว่ะทุกคนแล้วดูดิอเล็กซานเดอร์อิสักผมมาฟิตมากทุกคนฟิตปังเลยแต่ผมจะส่งลงครึ่งหลังนะทุกคน อืมห้าสามสองแล้วทุกคน ผมรู้แล้วว่าเขาจะมาเล่นสไตล์ไหนนะทุกคน ก็คือสไตล์เน้นตั้งรับเป็นหลักแล้วก็โยนยาวให้อาเล่นวิ่งนะทุกคนคอยดูนะเขาจะเล่นแบบนี้แน่นอน เพราะฮาเล่นน่ะ มันหาช่องดีใช่ไหมครับ มันโยนเป็นหลุดไอ้พวกฮาเล่นพวกไอ้ป๊อปเป้เนี่ยมันจะโยนเป็นหลุดได้โยนเป็นหลุดได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยว่าเขาจะเล่นแบบนี้ไหมทุกคน เอาละครับเกมเริ่มฝั่งผมมันคือเกมเล่นก่อนนะทุกคน ลูกเปิดได้ไหมวะ ลูกเปิด โอเคไปแคม ลูมิเก้วิ่งแล้ว โอเค แล้วแทงให้โรนัลโด เอ้าเข้าไปเลยทุกคน เอ้า <laughs> ทุกคนเข้าไปเลยเมื่อกี้ ผมไม่ได้กดยิงนะทุกคน ผมกดแทงให้โรนัลโดยิงนะทุกคน เฮ้ย เข้าเฉยเลยทุกคน โอ้โคตรงงเลยผมกดแทงเมื่อกี้โอ้เข้าเฉย โอ้โคตรงงทุกคน โอ้แล้วเขาเปิดเครื่องมาจังหวะนี้โรมาริโอยิง ติดเซฟซิดนีย์ทุกคน ซิดนีย์หรือ ดี เค อาร์ วะรู้สึกจะเป็น ดี เค อาร์ ทุกคน ไปกันไปโอเคนี่เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมจะต่อมาให้ดู โอเคไปโรนัลโดวิ่งแล้วโอเคโรนัลโดโรนัลโดโอ้กระตุก เอา โอ้โหผมพลาดโอกาสยิงเลยโอ้ โอ้กระตุกเฉย ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรเรา หาโอกาสใหม่โดนเอาเรายังไม่หากระตุก โอเคยังได้บอลอยู่ทุกคน กาบี้ ปีด้า โรนัลโดจ่ายเมสซี่แทงเห็นไหมทุกคนหลุดง่ายมากเห็นไหมตบลูบิเก้ยิง เกือบทุกคนเกือบ บอกแล้วมันมันง่ายมากนะทุกคนต้องเล่น chip and run นะทุกคนแผนนี้โหดมากทุกคน chip and run อ่ะ เอา แล้วก็ขึ้นเกมมาจังหวะนี้โอเค เราตัดบอลได้ทุกคน ไปกันไป ยัดที่โรนัลโดโอเคต่อกลับมาเมสซี่ โอ้โหเมสซี่ไม่วิ่งว่ะต้องจ่ายที่ลูมิเก้เปลี่ยนแปลงและจังหวะนี้ได้ด้วยบูย โอ้แล้วยิงทุกคนแต่ติดเซฟ อุ้ยไม่ฆ่าลูกนี้จะฆ่าลูกไหนวะทุกคน จอคาเซโล ปาดใส่ก็ไปดูมันจะติดหัวไปแคบนะทุกคน เอา โอเคยังได้อยู่กาบี้ยิงไม่ได้โอ้ยผมพลาดทุกคน ผมจะจ่ายไปที่เอ่ออาร์มโซเดวิสนะทุกคนแต่ว่า เกมมันให้จ่ายไปที่เจ้าคาเซโลทุกคนก็รับหน้าดิครับแบบนี้ เอา เอาเปิดดิอุ้ย ให้เขาเขาตั้งรับดีอยู่เหมือนกันนะนี่ทำไปทำมาเนี่ย โอเคกาบี้ โอเควีรา เมสซี่เมสซี่มีมุมก็ต้องขอลองหน่อยดิ ติดเซฟอ่ะทุกคน โอ้ย เกือบเกือบทุกคนเกือบได้อีกลูก เราจะปาดไส้ก้อยเข้าไปเหมือนเดิมทุกคนโอเคลูกนี้ดูมันจะมีลุ้นนะปาดใส่ก้อยเข้าไปลูมินิเก้ ติดไปแก้มอีกละ โอ้เข้าเข้าสองเข้าสองบีบสองบีบสองย้ายสวนย้ายสวนย้ายได้สวนได้โอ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 ้ดูมันจะหลุดแล้วทุกคนโอเคเข้าสองกาบี้สวยไปแก้มจ่าย อุ้ย จอห์นเซโลโอเคเดวิด ไป โอเคปิกจ่ายโรนัลโด เมสซี่มงตั้งยิง โอเค เรียบร้อย สองศูนย์ทุกคนโอ้โหไปนับรังนิกอย่างโหดทุกคน โอ้ อยู่ในใจผมเลยเป็นแผนแบบนี้ สุดยอดทุกคน ดูนะแล้วก็ขึ้นเกมมาจังหวะนี้ โอ้วีด้าไปสไลด์แบบนี้ที่ผมไม่ได้สไลด์เองนะคนมันเป็น auto slide นะทุกคนโอเค ลูดิเกอร์ตับบอลได้ ไปสวน โอเคไปเมสซี่ โอเคชิมดันหน่อยชิมดันชิมดันชิมดันไม่ได้ว่ะทุกคนเมสซี่ช้าไปหน่อยต้องจ่ายไปที่ลูมินิเก้แล้วอือหือโอ้โหเข้าบีบสองเลยโอ้โหอย่างโหด โอ้ย เฮ้ยทำไม ตัวเป็นบ้าอะไรเนี่ยเอ้าเวลาไปชนมาได้แบบนี้แทงให้ลูมินิเก้เย่งโอ้โหเรียบร้อยสามศูนย์ทุกคนโอ้โหแฮตทริก โอ้ โอ้โหแฮตทริกทุกคนตั้งแต่สี่สิบสามนาทีแรกของเกม โอ้ สุดยอดเลยทุกคนแฮตทริกและลูมินิเก้ โอ้ ลูมินิเก้นี่ไม่ว่าจะเป็นแบบ เวอร์ชันไหนๆทุกคนก็โหดเหมือนกันทั้งหมดเลยครับ โอ้โหนี่ของผมไม่ใช่ไอคอนนะทุกคน legend player แบบโอ้โหยิงถล่มทลายทุกคน แหมโหดเลย แล้วเวลาสองนาทีทุกคน แล้วก็ได้ฟาวล์จังหวะนี้ โอเคเราได้อยู่พี่ด้าไปสักลูกได้ไหมต่อ one two โอเค one two อีกครั้ง one two อีกครั้ง อีกครั้งโอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วโอ้ย ติดเซฟรวมผมน่าจะแบบหักหลบเมื่อกี้โอ้ย ไม่เป็นไรโอ้โห เรามีโอกาสยิงหกครั้งเข้ากรอบหกครั้งเลยทุกคน แล้วก็เป็นประตูสามครั้งนะทุกคน โอเคโอริกาดมาแล้วก็ลูกรักอเล็กซานเดอร์อิซัก โอเคน่าจะประมาณนี้ทุกคน สวยงามอยู่ เติมเกมลุกหน่อยเมสซี่มันเป็น creative playmaker มันไม่ค่อยเติมทุกคนเดี๋ยวลองเอามาติโอเดกาดมาบ้างทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวไปชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะทุกคน ครึ่งหลังก็ฝั่งคอมก็แก่ลูกเล่นบ้างนะทุกคน โอเคเจอราร์ด ผมเชื่ออะไรว่าตัวนี้ผมอ่านไม่ออกอะทุกคน <laughs> โอ้ไปแก้มว่ะเขาขึ้นเกมมาแล้วไปแก้ม ไปแก้มกระชากอืมนี่ไงเอ้าจ่ายไปติดกระเด้งงี้ครับพี่ โอเคไปแก้ม ต่อที่ต่อเลยต่อเลยโอเคอีซัก อีซักคืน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 โอเคคืนได้อยู่บริการแทงสวยอเล็กซ์อีซักอืมโตเอาเอาเอานึกว่าได้อีก ไม่ได้อีกโอ้ย แล้วก็วางยามาจอกเซโร่ได้ไหมโอเค เอา เอาแล้วบอลอยู่ฝั่งไหนเอา เอาโอเคได้เราอยู่คน บริการ วิดา จ่าย ได้ไหม โอเคยังได้อยู่จอกเซโร่แทง โอ้โหล้ำหน้าแบบนี้ พลาดว่ะทุกคน เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตู แต่เขาเปิดมาจังหวะนี้แบ็คแฮมแบ็คแฮมแบ็คแฮม โอเคเราได้บอลต่อวันทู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 ชิปไปดันลองชิปไปดันสักลูกดิโอเคหลุดมาตบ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 อื อุ้ยไปจะเล็บบล็อกกับทุกคน ได้ไหม เราจะกดเขาให้ยับเลยนะทุกคน แต่เขาขึ้นเกมมาจังหวะนี้ เมสซี่ฟิโก้ จะจะไปเมสซี่อย่างเดียวเลยทุกคน เห็นตัว L นำหน้าก็นึกว่าเมสซี่นะทุกคนไหนได้หลุยส์ฟิโก้ โอเค ไปโอริกาสวย อิซัก วันทูกับโอริกาดีอ๋อ หุยไปติดส้นเท้าอีก โอ้ เห็นไหมผมบอกแล้วเขาน่าจะเล่นแบบนี้ถ้าหลังอ่ะ เล่นแบบว่า นู้นนะทุกคน โยนยาวอย่างเดียวอ่ะ ก็เข้าสู่ช่วงสาระนะทุกคนก็ แผนของราฟ รังนิกอ่ะ ผมว่านะ ต้องเป็น เอ เอ็ม เอฟ ที่จ่ายบอลแม่นนะผมแนะนำเลยนะทุกคนถ้าเป็น เอ เอ็ม เอฟ ที่จ่ายบอลแม่นนะผมว่าน่าจะได้เปรียบนะแผนราฟ รังนิกอ่ะ เพราะว่ามันเน้น เอ เอ็ม เอฟ เป็นหลักนะทุกคนเราก็ควรที่จะหา เอ เอ็ม เอฟ ที่สามารถเอาตัวรอดได้ และก็จ่ายบอลแม่นนะทุกคนอย่างลิโอเนลเมสซี่นะครับแต่ว่าผมอ่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับลิโอเนลเมสซี่อ่ะ แต่ว่า มันมันโหดนะสำหรับคนเล่นเป็นอ่ะคนเล่น skill เป็นอ่ะเพราะเมสซี่มันเอาตัวรอดได้เก่งและก็จ่ายบอลแม่นนะทุกคนอันนี้ก็แนะนำนะสำหรับ เอ เอฟ อ่ะเพราะว่าแผนนี้มันท่านเน้นดันเอ็มชิปอ่ะ มันจะโหดมากทุกคน เห็นไหมนี่เห็นไหมลูมินิเก้ต่อกลับมาแล้วก็จ่ายไปเห็นไหมเนี่ยแล้วก็จ่ายตีตบเห็นไหมจบท่านี้ เห็นไหมได้ประตูมันง่ายมากทุกคนเราเอาบอลไปฝากที่ลูมินิเก้ แล้วก็คืนกลับมาที่เบคแฮมให้ลูมินิเก้วิ่งนำทางไปนะทุกคนแล้วก็เราอ่ะเอ่อ จะแทงหรือว่าจะชิปไปให้ลูมินิเก้ก็ได้ถ้าลูมินิเก้แปลว่าไม่มีช่องยิงเราก็สามารถตบเข้าไปตัวตัวด้านในได้เพราะว่าตัวด้านในอ่ะมันก็รออยู่แล้วทุกคนรอ รอซ้ำอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน รอแบบพร้อมยิงอ่ะ เห็นไหมเมื่อกี้เห็นเห็นลูกเมื่อกี้ไหม ลูกเมื่อกี้คือแบบ ผมผมฝากบอลเป็นให้ลูมินิเก้วิ่งนำทางไปแล้วผมฝากบอลไปที่เบคแฮมแล้วก็เบคแฮมก็ชิปไปให้ลูมินิเก้แล้วก็ลูมินิเก้ก็ ตบเข้าให้อิสักแล้วก็อิสักยิงเห็นไหม สี่ศูนย์ โหดมากครับแบบนี้ถ้าใครมีถ้าใครเล่นชิปเป็นดันเป็นผมว่าโคตรโหดนะทุกคน ก็ ใครมีใครมีนะก็สามารถหาซื้อหาเอามาเล่นกันได้ ผมว่าไต่แรงสบายมากสำหรับแผนนี้นะทุกคน แล้วก็ไปฝึก chip and run กันด้วยนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่งนะ กดกระดิ่งเลื่อนที่ตั้งมือให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าอยากได้คอนเทนต์ใดๆ ผมจะมาทำให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีนะครับ